สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 อันดับละครเรตติ้งสูงสุดของนางเอกสาวสวยใสคม ชิปปี้ศิรินทร์ปรีดียานนท์จะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 เทพธิดาปารา ละครรีเมคจากละครดังเมื่อปี 2553 นะครับผม เรื่องนี้ถือว่าเป็นผลงานละครเย็นเพียงเรื่องเดียวของสาวชิปปี้นะครับผม ที่ขอโดดชิมลางมารับบทสุดโรแมนติกคอมเมดี้ฮาๆนะครับผม ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มกระทิงคุณณรงค์ที่ขอมาฟาดฟันฝีมือและฝีปากกันนะครับผม เรียกได้ว่าทั้งคู่เล่นมาเป็นคู่กัดที่ได้สนุกสนานมากๆนะครับผม เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้สูงมาจนถึง 4.6 เลยครับ อันดับที่ 4 แรงตะวัน ละครปี 2559 ที่สาวชิปปี้ได้มาประกบคู่กับพระเอกรุ่นใหญ่อย่างหนุ่มอ้ำอธิชาติ ที่ขอมาโชว์ฝีไม้ลายมือนะครับผมความโหดแล้วก็ความดราม่าสุดๆ เรื่องนี้บอกเลยว่าดูไปบ่นไปแล้วก็ด่าไปสุดๆนะครับผม แต่ก็ยังมีความลุ้นเอาใจช่วย ด้วยสไตล์แนวละครที่มีความตบจูบนะครับผมกุ๊กกิ๊กอยู่หน่อยๆนะครับผมเรียกได้ว่าเรื่องนี้เอาใจแฟนๆมากๆ สามารถทำเรตติ้งได้สูงมาจนถึง 5.2 เลยครับ อันดับที่ 3 คนละขอบฟ้า ละครปี 2559 ละครปีเดียวกันกับอันดับที่ 4 นะครับผม ซึ่งเรื่องนี้สาวชิปปี้ก็ยังหนีไม่พ้นพระเอกร้ายๆนะครับผม จากเรื่องนั้นก็มาเรื่องนี้มาพบกับหนุ่มเกรทวรินทร์นะครับผมที่ก็ยังมาโชว์ความร้ายความโหดนะครับผมกระทำชำเรานางเอกอยู่เรื่อยเลยนะครับผม เรื่องนี้นางเอกต้องมาต่อสู้ต่อกรกับพระเอกที่มาในมาดดุเถื่อนสุดๆยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผม สามารถเอาใจแฟนๆนะครับผมด้วยความเป็นแนวตบจูบอีกเช่นเคย จนเป็นสูตรสำเร็จที่ฟาดเรตติ้งได้สูงมาจนถึง 8.3 เลยครับ อันดับที่ 2 The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจภาค 2 เรื่องนี้ออกอากาศมาปี 2557 นะครับผม จากผลพวงที่ประสบความสำเร็จจากภาคแรกนั่นเองนะครับผมในภาคนี้ก็เลยมีภาคต่อออกมา ซึ่งสาวชิปปี้ก็ได้มารับบทเด่นนะครับผมโดยเป็นนางร้ายตัวหลักในเรื่องนี้นะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของสาวชิปปี้นะครับผมในฐานะนักแสดงของช่อง 3 ซึ่งในตอนนั้นเธอเองก็อายุเพียงแค่ 15 เท่านั้นนะครับผม แต่เธอก็สามารถทำเรื่องนี้ออกมาได้ดีมากๆนะครับจนทำให้แฟนๆอินและก็เกลียดบทตัวนี้ไปตามๆกันเรียกได้ว่าเป็นนางร้ายที่ได้ใจแฟนๆมากๆนะครับผม เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง 9.4 เลยครับ อันดับที่ 1 สุดแค้นแสนรัก ละครปี 2558 กับแนวดราม่าเข้มข้นเรียกได้ว่าเรื่องนี้แซ่บสุดๆนะครับผม กับการนำเอานักแสดงรุ่นใหญ่มาปะทะบทบาทฟาดฟันกันมันนัวสุดๆนะครับผม รวมไปถึงเสริมทัพด้วยนักแสดงรุ่นเล็กนะครับผมอีกคับคั่งเลยทีเดียว ที่ขอมาประชันบทบาทความรักความแค้นนะครับผมที่วนเวียนกันอยู่นี่แหละ เรื่องนี้สาวชิปปี้ได้มารับบทเป็นนางเอกผู้เรียบร้อยแสนหวานนะครับผมอยู่ในวังวนรักสามเศร้ากับพระเอกเพื่อนคณิน แล้วก็พระเอกหนุ่มอโปณัฐวินนะครับเรื่องนี้บอกเลยว่าองค์ประกอบดีงามลงตัวสุดๆครับผม และก็ส่งเสริมกันมากๆ จนทำให้เรื่องนี้สามารถฟาดเรตติ้งได้สูงมาจนถึง 11.9 เลยทีเดียวครับผมกลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดประจำปีนั้นแล้วก็ยังครองแชมป์เป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดของช่อง3นะครับผมอยู่ในอันดับที่3มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ ครับและนี่ก็เป็น 5 อันดับละครเรตติ้งสูงสุดของนางเอกสาวชิปปี้ศิรินทร์นะครับผมซึ่งจากทั้งหมด 5 เรื่องนี้ผมแนะนำเรื่องสุดแค้นแสนรักนะครับผมนี่ชื่นชอบมากๆเลยเพราะว่าบทสนุกเข้มข้นสุดๆนะครับผมยังไงก็ต้องไปลองดูนะครับผมแล้วคุณล่ะครับผมมีเรื่องไหนคุณชื่นชอบกันบ้างทั้ง 5 เรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นๆของสาวชิปปี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วที่สำคัญครับผมวันนี้ก่อนจากกันผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ